หลวงปู่นะคะ ท่านมีใจเมตตาและท่านเป็นผู้ให้และเป็นผู้สร้างอย่างแท้จริง เพราะว่าทำงานอยู่ที่นี่ย่างเข้าปีที่สิบห้ามาแรกๆนะคะ ที่นี่ไม่มีอะไรเลย แต่เดี๋ยวนี้มาดูสิคะ ความเจริญก้าวหน้าที่หลวงปู่สร้างให้ และหลวงปู่ให้ไม่ใช่ให้แต่สิ่งที่ก่อสร้างอย่างเดียวให้ความเมตตา ให้ความรักแก่เจ้าหน้าที่ และเด็กๆทุกคน เด็กๆที่นี่นะคะ รู้จักหลวงปู่และรักหลวงปู่ทุกคน เวลาผ่านไปที่ห้องเด็กๆจะวิ่งมาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะหลวงปู่ ซึ่งเราจะเห็นใบหน้าหลวงปู่ที่ยิ้มแย้ม หลวงปู่ดีใจและรักเด็กทุกคนค่ะ หลวงปู่ทำงานหนักเพื่อเราทุกคน เพราะฉะนั้นเราทุกคนในศูนย์นี้ควรที่จะทำให้หลวงปู่สบายใจ และหลวงปู่เหนื่อยมากระยะนี้ซึ่งเราต้องได้เห็น พวกเราทุกคนมีความเป็นห่วงในสุขภาพ และอยากให้หลวงปู่เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรานานๆค่ะ